ขอเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนนะครับเพื่อเป็นการถวายความเคารพแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ทวนกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายชื่อผู้เล่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สิบเอ็ดคนแรกของพยัคฆ์
วันนี้ขอต้อนรับนะครับคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ
เชียงใหม่ เอฟซีครับวันนี้จะมีอะไรบ้าง
กับศึกไทยลีกสองนัด ที่ ยี่สิบเก้าของซีซั่นนะ
Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to tonight's Thai League two action.
ครับ พยัคฆ์ล้าน นาเชียงใหม่เอฟซีครับ ทีมอันดับ ที่สี่ครับ
Chiang Mai F C versus Kanchanaburi F C.
มีอยู่ห้าสิบคะแนน ครับพบกับ
Can we please give a big cheer for your Chiang Mai F C starting eleven?
กาญจนบุรีเอฟ ซีนะ ครับ ทีมอันดับที่สิบสี่ครับ
In goal, number one, Fahad Bilango.
อยู่สามสิบเอ็ดคะแนนนะครับ วันนี้ผู้บรรยายกับผมเกรียงไกรรัตนานะครับ มาดูสิบเอ็ดรายชื่อตัวจริงของทั้งสองทีมกันก่อนครับเริ่มที่เจ้าบ้านครับ
Number four, Sarat Posi.
ของโค้ช นายครับสรธรเกิดผลครับมาในระบบ
Number fifteen, Adisak Handes.
สี่สอง สาม หนึ่ง ครับ ผู้รักษาประตูฟาหัดบิลังโหลดครับคู่เซนเตอร์ฮาฟสราวุธเกิดศรีจับคู่กับวิชกดาริตนะครับ
Number twenty, Kiatisak Nantawichianrit.
แบ็คขวาเป็นนพคุณกิจคุดใหญ่แบ็คซ้ายอดิศักดิ์หานเทศ คู่มิดฟิลด์ตรงกลางครับสารัตโพสีจับคู่กับเกียรติศักดิ์นันทวิเชียนฤทธิ์
Number twenty-three, Nupukit Krutyai.
กลางตัวรุกนะครับชาดิวชะปุยทางขวาเป็นสุชนนท์มลิซ้อน
Number twenty-four, your captain tonight, Sarawut Gertsi.
ทางซ้ายอมร เทพเมืองดีแล้วก็ส่วนหน้าตัวเป้าสุประชัยผู้ทองครับ
Number twenty-seven, Supachai Putong.
ขณะที่ผู้มาเยือนครับอย่าง ดี พี กาญจนบุรี เอฟ ซี นะครับ
Number thirty, Suchanon Malison.
มันในระบบ สี่ สี่สอง นะครับ ของโค้ชสมชายมากมูล ผู้รักษาประตูครับ ชินพงษ์รักศรีครับคู่เซนเตอร์ฮาฟปราชญา
Number thirty-five, Piachanuk Dalit.
ฝัดสุภาพจับคู่กับ ธนชัดโพชาครับ
Number eighty-eight, Amonthep Muandi.
แบ็คขวาพิชิตชัยเสนกระโทกแบ็คซ้ายเชยพฤกษ์เจราจินคู่มิดฟิลด์ ตรงกลางครับอิทธิพลเอก
And number ninety-two, Sharil Chapui.
ชัดชานะครับจับคู่กับกิติเวชหล่อจิต ทางขวาเป็นพัชรกร นิวพลอยเพชรนะครับแล้วก็ ทางซ้ายเป็นอรัชชาระหงทองนะครับคู่กองหน้าเป็นธนวัฒน์อนวัฒน์เกิดสมบัตินะครับจับคู่กับเอเลียสเฟอร์นันเดสเดอโอลิเวล่าครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี เองก็ถือว่า โอกาสตกชั้นเนี่ยน้อยนะครับเพราะว่ามีคะแนนห่างเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ทีมอันดับสิบ สิบหกอยู่ สิบแต้มนะครับ ผลงานของโค้ชนายครับสรธรเกิดผลเองก็ถือว่า ทำได้ดีนะครับในช่วงสองเกมที่รักษาการนะครับ คว้าชัยชนะสองเกมติดนะครับ ขณะที่ผู้บริหารของโค้ชสมชายมะมูลเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้ นอกจากสภาพอากาศที่ร้อนแล้วนะครับในจังหวัดเชียงใหม่เองก็อย่างที่ทราบกันนะครับมีเรื่องปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และหมอกควันนะครับก็ถือว่า ทำให้เป็นอุปสรรคในการเล่นพอสมควรนะครับรวมถึงการจัดตัวในวันนี้เนี่ยก็มีการปรับทัพนะครับให้สอดคล้องกับสภาพอากาศด้วยนะครับ และในช่วงเวลานาทีที่สามสิบของการแข่งขันแล้วก็ที่นาทีที่เจ็ดสิบห้านะครับก็จะมี cooling break ด้วยนะครับ ว่าค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในจังหวัดเชียงใหม่นี่เรียกว่าทะลุหนึ่งร้อยห้าสิบไมโครกรัมเนี่ยมา สามสี่ วันติดแล้วนะ สาเหตุก็ไม่ใช่อะไรครับก็คือการเผาป่านี่แหละ นี่ก็คือแฟนบอลของฝั่งกาญจนบุรีนะครับที่ตามมาจากเมืองกาญเลยนะ ถือว่าเดินทางไกลพอสมควรนะครับ ก็ถือว่านอกจากที่จะส่งผลกระทบต่อ ทีมแล้วนะครับก็ยังเรียกว่าวันนี้แฟนบอลของเชียงใหม่ เอฟ ซี หลายๆคนเองก็ถือว่า ไม่ได้ออกจากบ้านนะเพราะว่าฝุ่นที่สูงนะครับก็เลือกดูทางถ่ายทอดสดทาง YouTube ของสโมสรนะครับ เอาครับเกมเริ่มครับ ผู้มาเยือนเคลียร์ก่อนนะครับในชุดสีแดงครับบุกจากซ้ายไปขวาส่วนเจ้าบ้านบุกจากขวาไปซ้ายครับ เชียงใหม่ถ้าชนะเกมนี้ก็ถือว่าน่าจะการันตีพื้นที่เพลย์ออฟได้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ สิบเอ็ด ตัวจริงนี่ไม่มีต่างชาติเลยนะครับเป็นนักเตะไทยล้วนเลยนะครับ จังหวะนี้กาญจนบุรีขึ้นมาทางขวา พัชรกรไม่ทันครับบอลหลุดออกข้างไปก่อน คุณกิตทุ่มเข้ามาครับอืมเจ้าโบ๊ท ช้าครับโดนตัดได้แต่บอลยังปั๊มอยู่แต่ยังเป็นของกาญจนบุรีครับ ผู้มาเยือนตรงกลางชาปุยไปแย่งได้ไม่ฟาวครับ ลูกนี้ทีมเยือนยังครองบอลอยู่ครับพิชิตชัยพิชิตชัย ออกไปที่พัชกรได้ไอเลียสเบิร์นออกมาขวาไม่ผ่านทางด้านของอดิศักดิ์หานเทศ เคลียร์ ยกมงตั้งมาเอาครับเข้าทางของพัชรกร พัชรกรคืนกันไปตั้งใหม่นวัฒน์อนวัฒน์คลองบอลเอเลียสอยู่ด้านในให้ไหมยังไม่ให้ครับ โดนบีบออกด้านนอก โยนมาเป้าหมายอยู่ที่พัชรกร บอลแรงครับต้องกลับมาตั้งใหม่แล้วสุดท้ายโดนจิ้มนะครับ ทุ่มมาเอาลื่นครับแต่ยังบอลไปเข้าทางฮะ วิชัยตั้งใหม่ มาที่นั่นของชลกรพัชรกรพิชิตชัย เล่นเป็นสามเหลี่ยมเลยครับกับทางกิติเวชกิติเวชให้ข้างในมามากมายแล้วครับมันด้วยเรื่องของสภาพอากาศด้วยครับบางทีพอฝุ่นเยอะเนี่ยเร่งมากๆเนี่ยมันโอกาสแรงหมดก่อนเนี่ยมันเยอะครับ ต้องค่อยๆเล่นแหละครับ เอาครับตรงนี้แย่งอยู่ริมเส้นชะปุยสุดท้ายบอลโดน กาญจนบุรี จะไปครับตรงนี้ตอกส้น ให้ตรงลึกมาอ้าวฟาหัด จังหวะแรกรับเหมือนจะหลุดนะครับแต่ยังมีเพื่อนมาช่วย อมรเทพมาที่ท่านของเกียรติศักดิ์ คืนไป อดิศักดิ์หานเทศไปตั้งที่สราวุธใหม่ครับเมื่อกี้ฟาหัดนี่เรียกว่า น่าจะสองจิตสองใจนะครับระหว่างรับกับปัดครับสุดท้ายยังดีครับบอลจากแบ็กซ้ายลุยเข้ามา ลูกนี้ยังเกี่ยวบอลไม่ได้ครับ เอาครับพชรกร อิทธิพลยิงด้วยขวาลูกนี้ติดพิชนกออกหลังครับเป็นลูกเตะมุมปืนเบาครับ ชินพงษ์มองเห็นรับสบายครับ ออกบอลเร็วมาที่ท่านของพัชรกร พลิกเข้าหากรอบแล้วเอเลียส ฝากมาที่พัชรกรพัชรกรออกซ้ายที ล็อกเข้าใน ยังหาจังหวะเข้าอยู่ครับ อิทธิพล อิทธิพลเล็งและยิงไกลลูกนี้หลุดไปเยอะการ เบรกของ cooling break นะครับเพราะว่าด้วยสภาพอากาศที่ฝุ่นค่อนข้างเยอะแล้วครับ และอากาศที่ร้อนครับแม้ว่าจะ เตะในช่วงหกโมงเย็นก็ตามครับต้องให้นักกีฬาได้เบรกด้วยนะฮะ เชียงใหม่ เอฟ ซี เนี่ยสถิติในบ้านถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับมีเพียงเกมเดียวที่ยิงประตูไม่ได้ก็คือเกมที่เสมอกับจันทบุรี เอฟ ซี เนี่ยศูนย์ต่อศูนย์ครับ วันนี้ถึงแม้ว่าฝุ่นจะหนาครับแต่แฟนบอลมาเห่าไม่ต้องแห้งก็ยังมากัน เยอะอยู่นะครับ ก็ถือว่าแฟนบอลหลายๆคนก็ เตรียมวงเตรียมแมสมาใส่ด้วยนะเพราะว่ามันฝุ่นค่อนข้างเยอะนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ถือว่าไม่ใส่นะเพราะมันการเชียร์ครับอรรถรสการเชียร์ด้วยครับการตะโกนเชียร์ต่างๆมันอาจไม่ถนัดนะฮะ ทีมสตาร์โพสของเชียงใหม่ก็ปรับเกมแล้วครับ ครึ่งชั่วโมงผ่านยังศูนย์ศูนย์ยังทำอะไรไม่ได้ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์กันก่อนนะครับบริษัทอนิรุตจำกัดนะครับบริษัทเชียงใหม่ทีดีจำกัด โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม ปรัชญา วางบอลยาวๆมาลูกนี้บอลตกพื้นแล้วไปถึงฟาหัดครับ จะให้ท่านของพัชรกรเล่นนะมันลึกไป ฟาหัดออกเร็วครับมาที่อดิศักดิ์อดิศักดิ์หานเทศมาที่สรัตโพสี จังหวะเบรกเกมก็ มาติวเข้มทุกทีมนะครับทีมสตาฟของทาง นครปฐมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี ต้องแก้กันเยอะเลยครับทั้งสองทีม โดยเฉพาะเจ้าบ้านเนี่ยต้องการสามคะแนนครับ ต้องขยับเกมบุกให้มากหน่อยครับ อดิศักดิ์ก็พยายามบอกเพื่อนมาเอาครับ ตรงนี้ให้มาทะลุมาแม่เกติศักดิ์เก็บบอลไม่อยู่ครับสุดท้ายจะโดนสวน เอาละครับ วัชรกร มาที่พิชิตชัยใหม่พิชิตชัยให้ที่ ชลกร ชลกรจะไปลูกนี้ไม่สิไม่ว่าอะไรครับเอาละครับเชียงใหม่แย่งมาได้ไปที่สรัตโพสีสรัตไล่อมรเทพเติมเข้าไปครับสรัตโพสีให้ที่อมรเทพเมืองดีลูกนี้ให้ที่ตัวครับ ต้องตัดมาตั้งใหม่ที่สรัต โยนเข้ามาลูกนี้โดนปัชญา จับตาดูครับว่าสเตโอจูนเนี่ยแล้วก็ตะวันโคสุโพลงมาจะทำให้มิติเกมรุกของเชียงใหม่ เอฟ ซี นั้นดูดีขึ้นหรือเปล่าครับ เชียงใหม่ เอฟ ซี ถือว่าเป็นเกมที่มีเกมรุกทีมที่มีเกมรุกดีทีมหนึ่งของลีกสองเลยนะครับ อ่าครับเกมเริ่มครับครึ่งหลัง เชียงใหม่ เอฟ ซี จะบุกจากซ้ายไปขวาครับในเสื้อสีน้ำเงิน ตะวันลูกนี้ลื่นครับเป็นอดิศักดิ์แล้วครับลื่น โดนแย่งบอลไป เอเลียสเปิ้ลขึ้น ยังหาช่องขึ้นบนไม่ได้ครับ มาที่กิติเวชกิติเวชจะเปลี่ยนแกนลูกพลิกได้แล้วเอเลียสจะไปลูกนี้โดนจิ้มที่บอลครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร เชียงใหม่จะสวนครับ มาที่ท่านของเซโรจูเนียร์สเตเดโอจูเนียร์ข้างหน้ามีทำทางแล้วตะวันโคสุโพ ไปที่ชะปุยไปที่เกียรติศักดิ์ครับ เกียรติศักดิ์ออกขวามาที่นุกุลกิจนุกุลกิจ ลูกนี้ต้องม้วนกลับมาเล่นใหม่ครับ ไปข้างหน้าไม่ได้ ชนกมาที่สราวุธเกิดศรีสราวุธ ไปที่อดิศักดิ์ อดิศักดิ์หานเทศ ออกซ้ายมาที่ท่านของสเตโดเป็นท่านของชะปุย ชะปุยไปที่อดิศักดิ์อีกทีหนึ่งอดิศักดิ์จะหลบลูกนี้โดนสไลด์ขวาง กาญจนบุรีแย่งบอลคืนมาได้ครับ บอลจุดพุ บอลตกพื้น แย่งกันอยู่ครับ พิชัยเก็บไปได้ พิชัยหาช่องขึ้นครับหลบชะปุยมา ยาวไปหน่อยครับเข้าทางซัดโพสีเอเลียส เอเลียส ให้ตรงกลางมา จะไปครับจังหวะนี้ บอลกลับมาตั้งใหม่ที่ด้านของเชียงใหม่ เซตบอล ล่อให้แล้วก็เสียบอลครับจังหวะนี้ ที่เตะจังหวะเดียวที่เซลจูเนียร์ ธนชัด ดักออกมา วัชรกรมาที่ทางด้านของอนวัตให้ขวามาที่พิชิพันธ์ทิ้งขวาเลยครับไม่ผ่านในศักดิ์หานเทศแล้วได้ฟาวล์ครับ จังหวะของทีมเยือนนะมีผู้เล่นนำไปดึงนั่นของอดิศักดิ์หาเทศจากด้านหลังนะครับ น่าจะมีไหลไปดันจากด้านหลังนะครับ ยาวขึ้นมาลูกนี้เอาครับโมงไม่ดีครับเข้าทางเซลจูเนียร์ สเตโอจูเนียร์ ครองบอลได้โยกหาช่องเปิดติดมือลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษครับโอ้โห จังหวะโยนของเซลจูเนียร์ไปโดนแขนของผู้เล่นกาญจนบุรี เอฟ ซี ครับ เป็นชัยพฤกษ์จิราจินแล้วครับ โอ้โหโดนจับแฮนด์บอลแล้วเป็นจุดโทษครับแล้วจะมีใบเหลืองครับชัยพฤกษ์โดนใบเหลืองครับโอ้โหเรียกว่าน่าจะโดนเพราะไว้ เรียกว่าไปน่าจะไปโวยผู้ตัดสิน เกินกว่าเหตุแล้วครับโดนใบเหลืองไป เพื่อนต้องพยายามมาช่วยครับ ผู้ตัดสินก็พยายามอธิบายครับ ว่ามีการยกแขนขึ้นมาครับ คือจังหวะแฮนด์บอลในไทยลีกสองเนี่ยบางครั้งมันก็ดู ที่จะ ในหลายๆเกมก็พอไม่มี วี อาร์ มันก็เช็คยากครับแต่ผู้ตัดสินจังหวะนี้ผู้ตัดสินยืนใกล้เหตุการณ์และเห็นนะครับ ก็เลยตัดสินใจเป่าเป็นจุดโทษนะครับ เดี๋ยวมีภาพช้าเห็นแล้วว่า ยกแขนในขนาดไหนนะ ผู้ตัดสินวันนี้อาจารย์ศิลาจันนิกรครับคิดว่าอยู่ใกล้เหตุการณ์ครับไลแมนก็เห็นนะ ชัยพฤกษ์นี่ มีคนเก็บได้ ชัยพฤกษ์ ลูกนี้ลุยมาครับ โยนเข้ามาลูกนี้ได้มงสะบัดลูกนี้โอ้โหแสงทองครับ บอลหลุดออกหลังไปครับ เรียกว่าโดนไม่เต็มและโดนบางครับ โยนเข้ามานะครับแสงทองได้มงสะบัดครับมงโดนด้วยนะฮะแต่มันมันบางในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับเวลา ห้าโมงครึ่งนะครับ
ในสัปดาห์หน้านะครับ เสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับ